สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ วันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นโอกาสดีมากนะฮะที่ผมนะครับออกมาคือต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้ไม่ได้มาทำคลิปนะครับการเช่าพระเพราะเนื่องจากนะครับมันติดเรื่องโควิด ผมก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเท่าไหร่ แต่พระเนี่ยผมรับเช่าอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องสงสัยว่าเฮ้ยคุณม้าหายไปไหนยังเช่าพระเหมือนเดิมนะฮะแต่ไม่ได้มาอัดคลิปแบบว่านอกสถานที่ให้พี่ๆ FC ดูนะครับ วันนี้โอกาสดีมากนะครับ ก็คือนัดลูกค้า นะครับนำพระแก้วมรกตนะกรมสรรพสามิต นะครับ นำมาให้ผมดูแล้วผมก็จะเช่าตกลงอะไรกันเรียบร้อยแล้ว แต่ผมก็ถือโอกาสพิเศษนะครับ จะแนะนำ FC พี่ๆด้วยนะครับว่าวิธีการดูนะครับสำหรับพระแก้วเนี่ย ชุดพิเศษนะครับ5องค์นะสำหรับวันนี้นะฮะชุดพิเศษ 5 องค์เนี่ย มีวิธีการดูเบื้องต้นอะไรยังไงบ้าง เพราะว่าพระแก้วเนี่ยหลายคนอาจจะพอทราบพอเคยเห็นผ่านตามาบ้างแล้วนะครับ ผมก็จะแนะนำวิธีการดูนะฮะเบื้องต้นมันจะค่อนข้างมี step การดูนิดนึง แต่ก่อนนะฮะก่อนที่พี่เขาจะเอาพระมาส่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะขออนุญาตบอกวิธีการเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูพระเป็นนะครับ แล้วก็เผื่อมีโอกาสได้เช่านะครับ rate ราคาเนี่ยผมบอกเลยแล้วกันนะ rate ราคาพระแก้วมรกตชุดพิเศษ 5 องค์เนี่ยนะผมรับ rate ราคาอยู่ที่ 70,000 ถึง 80,000 บาทบวกลบนะครับ ตามความสวย นะครับ ตามความพอใจของผมเลยแล้วกันนะฮะก็คือเดี๋ยวผมดูเองราคา rate ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวอย่างนี้นะฮะแนะนำนะครับ นี่นะครับ ก็วิธีการดูนะเมื่อลูกค้าคุณเนี่ยสมมุตินะลูกค้าคุณมาส่งพระเนี่ยคุณก็เช็คเบื้องต้นเป็นพระแก้วมรกตตามที่เราดูนะครับ คุณอาจจะต้องมีความรู้เรื่องพระแก้วนิดนึงนะว่าพระแก้วมีลักษณะอะไรยังไงเขาเล่นกันยังไง นะครับ ก็ดูโอเค พระแก้วมานะครับชุด 5 องค์นะครับ เบื้องต้นคุณก็ดูเลยว่านะครับชุด 5 องค์ชุดพิเศษเนี่ยเลขมันจะต้องตรงกันทุกองค์นะครับ นะถ้าไม่ตรงเนี่ยก็จะถือว่าเป็นพระแท้แล้วฮะแต่เพียงแค่ว่ามาตรฐานโดยปกติเนี่ยเลขจะต้องตรงกันทุกองค์นะครับคุณก็ดูเลยการ์ดก็จะมีเฉพาะทองคำนะครับ2ใบเลขต้องตรงกัน แล้วก็ฐานทั้งเนื้อเงินเนื้อทองคำเนี่ยเลขต้องตรงกันนะครับ แล้วก็ อีก วิธีไม่ใช่วิธีหนึ่งอีกส่วนหนึ่งนะที่คุณต้องดูสำคัญมากก็จะเป็นส่วนนี้นะครับส่วนที่เป็นตัวเลขเนี่ยเดี๋ยวผมชี้ให้ดูเนี่ยตัวนี้นะครับ นะครับตัวนี้ขออนุญาตใช้ข้อมูลของเว็บอื่นนะครับตัวเลขนี้คุณจะต้องดูด้วย นะครับ เพราะ มาตรฐานของพระแก้วเนี่ยเขาจะตอกตัวเลขเรียงตั้งแต่ 1 2 3 4 5 เดี๋ยวนะครับ ผมขออนุญาตดูข้อมูลนิดนึง นะครับนี่ นะครับ นี่1 2 3 4 5แบบนี้นะครับในเว็บเนี่ยมีไปหาดูได้นะครับเขาจะลงตัวเลขไว้ให้ช่องที่ผมบอกนะครับช่องที่ผมบอกเนี่ยช่องนี้นะครับเนี่ยช่องนี้นะฮะตัวเลขก็ต้องเป็นตามนั้นนะครับ นี่ นะครับ อย่างเช่นนะฮะอย่างเช่นเนื้อทองคำเนี่ยนะครับถ้าเป็นพ่นทรายเนี่ยก็จะต้องตอกด้วยเลข1เลขไทยนะครับถ้าเป็นทองคำพ่นขัดมันเนี่ยหรือขัดเงาเนี่ยทรายนวลเนี่ยจะต้องตอกด้วยเลข2สามกษัตริย์ก็ตอกด้วยเลข3ไล่เรียงลงไปแบบนี้นะครับจะต้องเป็นลักษณะแบบนี้ถึงจะเป็นมาตรฐานสากลนะครับอันนี้ก็เป็นการหลักการดูการตรวจสอบนะครับเวลาคุณจะเช่าพระแก้วนะครับรุ่นนี้ นะครับก็เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวรอลูกค้านะครับนำพระมาส่งเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูบรรยากาศแบบคร่าวๆแต่ก็ต้องบอกก่อนนะว่าไม่แน่ใจว่าลูกค้าเขาจะให้ถ่ายประมาณไหนนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะถ้าโชคดีก็อาจจะได้ถ่ายทั้งหมดนะครับโอเคนะก็เดี๋ยวรอติดตามนะผมขออนุญาตคุณอาแบบถ่ายเผื่อให้ FC หรือเผื่อลูกค้านะฮะจะได้ดูบรรยากาศนิดนึงเพราะว่า ต้องบอกก่อนว่าผมจะสอนสำหรับบางคนที่อยากจะเล่นพระนะฮะและได้สอนวิธีการดูเบื้องต้นด้วยสำหรับพระแก้ว นะครับกรมสรรพสามิตชุดนี้นะซึ่งเป็นชุดพิเศษ5องค์นะฮะก็เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูนะอันนี้ต้องขอบคุณคุณอาด้วยนะเพราะว่าคุณอาเดินทางมาจากจันทร์เลยใช่ไหมฮะ ได้ขออนุญาตนะครับ ถ้าใครอยากจะเช่าพระแก้วนะวิธีการดูเบื้องต้นสำหรับชุดนี้นะชุดนี้เป็นชุดพิเศษต้องบอกก่อนว่ามีด้วยกัน5องค์นะเบื้องต้นก็คือเลขจะต้องตรงกันนะฮะแล้วการ์ดเนี่ยจะต้องมี2ใบ นะครับเพราะว่าการ์ดเนี่ย number เนี่ยจะมีเฉพาะเนื้อทองคำนะครับที่จะมีการ์ด นี่นี้นะฮะ วิธีการดูนะครับ ผมอาจจะตื่นเต้นนิดนึงนะขออภัยนะมือสั่นนะครับก็เลขจะต้องตรงกันนะครับสำหรับใบที่เป็นเนื้อทองคำนะครับเนื้อล่างๆไม่มี นะครับชุดนี้เป็นชุดพิเศษ5องค์แล้วก็ วิธีการดูนะครับก็คือคุณจะต้องเอาทองคำเนี่ยขึ้นมาก่อน นะครับ ผมมือไม้สั่นขออนุญาตจับนะ นี่นะครับเห็นไหมโอเคนะครับเลขเนี่ยก็จะเป็น3 4 5 7นะครับอันนี้ดูคร่าวๆเดี๋ยวผมไปซูมให้พี่ๆดูอีกทีนะครับตอนท้ายนะเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดู จริงๆผมให้คุณอาดูมาเบื้องต้นแล้วนะครับ เพราะว่าเดินทางมาไกลนะ นะครับ3 4 5 7นะครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยนะครับ5องค์เนี่ยเลขจะต้องตรงกัน นะครับ3 4 5 7นะครับ 3457นะครับ ดูอีกองค์นี้นะ นี่ นะครับจะต้องตรงกันแล้ว วิธีสุดท้ายนะครับคุณจะต้องดูอย่างที่ผมบอกนะในวงกลมเนี่ยเห็นไหมไม่เห็นนะ เอานี้แล้วกันทองคำนะในวงกลมเนี่ยนะครับเลขเนี่ยในช่องนี้นะครับเขาจะตีต่อ1 ถึง 5นะครับแต่ละเนื้อแต่ละพิมพ์เลขจะต้องเป็นตามนั้นนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามาตรฐานการจัดสร้างเนี่ยค่อนข้างที่จะมาตรฐานสูงดังนั้นเนี่ยเขาทำอะไรเป็นมาตรฐานนะเลขต้องตรงนะครับแต่เลขไม่ตรงเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะไม่แท้นะครับแท้แต่เพียงอาจจะไม่เป็นมาตรฐานแค่นั้นเองโอเคผมตกลงราคาแล้วนะก็เดี๋ยวขออนุญาตจ่าย เลยนะฮะก็ผมขออนุญาต นะครับ อันนี้ 30,000นะเดี๋ยวให้คุณอ่านรับก่อน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เหลือนะครับก็เดี๋ยวให้อ่าน นะครับ ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละฮะเวลาเช่าพระเนี่ยบางทีก็ต้องขออนุญาต เจ้าของพระแต่ละท่านด้วยว่าสามารถอัดคลิปให้พี่ๆ FC ได้ดูไหมแต่ก็พยายามจะรักษาความเป็นส่วนตัวให้นะครับ แต่ก็ใจเราก็อยากให้แบบไม่ใช่แค่เช่าพระก็ให้ FC ทุกคนที่อุตส่าห์มาติดตามเนี่ยได้พอที่จะทราบวิธีการเช่าด้วย นะเผื่อบางคนอยากจะ อาจจะลองอยากจะมาเช่าพระอะไรเงี้ย นะครับ คือบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะอาจจะต้องแบบบางทีถ้าเราดูมาก่อนแล้วเนี่ยเราอาจจะแทบไม่ต้องดูพระเลยก็เช่าได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ก็ได้ครับ โอเคก็เดี๋ยวเอาประมาณเท่านี้ก่อนเดี๋ยวผมอาจจะขอคุยแบบส่วนตัวอีกทีนะฮะก็